ห่างถนน500 เมตร
แปลงนี้นะคะ แบ่ง7ไร่ค่ะ ข้าวโพดงามมาก วิวเขานะคะ วิวเขาสวย นี่ค่ะ
ห่างถนนใหญ่500 เมตร
ห่างถนนเส้นหลักนะคะ ทุ่งขนานวัฒนานะคะ500 เมตรค่ะ ข้อเสียนะคะไม่มีไฟเข้ามาแต่ว่ามีเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านใช้โซลาร์เซลล์ข้างในก็มีเพื่อนบ้าน 3-4 หลัง เขาใช้โซลาร์เซลล์กัน ก็เลยยังไม่มีใครขอไฟเข้ามานะคะ วิวสวยมาก นี่นะคะ แบ่ง7ไร่ค่ะ ราคาเบาๆ ข้อเสียนะคะ ต้องรอหักข้าวโพดปีนี้ก่อนค่ะ ประมาณ2 เดือนก็เดือนกว่าๆก็หักได้แล้ว สามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลย หลังจากทำหักข้าวโพดเสร็จนะคะ บรรยากาศมุมสูง นี่นะคะภูเขาล้อมรอบเนาะ บรรยากาศดี